สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พามารับชมงานขึ้นถนนสี่เลนครับที่อำเภอโนนดินแดงครับนี่ อยู่กับเจ้าเกรดเดอร์พี่น้อง แคทเทอร์บิล่าครับนี่ โอ้ สุดจัดนะคันนี้นะ นำหน้ามาก่อนเพื่อนครับ นำหน้าก่อนเพื่อนเลยคันนี้ รถบดกับเกรดเดอร์อีกหนึ่งคันกำลังตามมาพี่น้อง สิ้นสุดตรงนี้ครับไม่รู้ว่าระยะทางกี่กิโลนะ นะครับน่าจะแบ่งเป็นทอดๆครับ กลับรถก่อนพี่น้องกลับรถก่อน โอ้ กลับรถเสร็จนี่ต้องรอเพื่อนอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้สวยจัดครับ มิกดินพี่น้องมิกครับ สายมิกครับนี่ มาแล้วครับอีกหนึ่งกองทัพโอ้ โอ้ป๋าทำอะไรนี่โอ้ ขึ้นงี้เลยบ่โอ้ สุดจัดครับโอ้ โอ้ โอ้ ไหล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  โอ้โห ป๋าแกสุดจัดครับนี่ โอ้โหดมากนะ โอ้ จัดซะโหดเลยครับ หลบทางให้รถบดครับเนี่ย เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ เอส หนึ่งหนึ่งสามครับ มีตู้แอร์ด้วยพี่น้องสบายเลยครับเนี่ยคนขับ